คนเนาะ อย่างเรียนได้พวกเราทราบ
โอเคครับ
นะครับก็
วันนี้เป็นวันที่
นะครับก็
สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเป็นอีกวันหนึ่ง ที่ผมในสมานคุณากรไพบูลย์สิริและครอบครัวและก็เพื่อนๆนะครับรวมทั้งให้ผอ.โรงพยาบาลที่อุ้มผางเราได้มาทำความดีนะครับ นำสิ่งของต่างๆนะครับเช่น กล่อง ใส่สำหรับใส่อาหารใส่ของแห้งนะครับจำนวนหนึ่งปริมาตรหนึ่งร้อยลิตรนะครับแล้วก็มีข้าวสารมีผักคะม้า แล้วก็มี ขนมเส้นขนมนะครับแล้วก็เส้นหมี่ มามอบให้กับชาวบ้านที่ถูกอุทกภัยและชาวบ้านที่ขาดแคลนนะครับ เป็นสิ่งที่ เราทุกคนในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะครับเราก็มีความเอื้ออาทรกับชาวบ้านที่ขาดแคลนเหล่านี้นะครับได้มีโอกาสมาทำความดีโดยนำสิ่งที่ แบ่งปันให้กับชาวบ้านนะครับในอำเภออุ้มผาง จังหวัดตากนะครับสิ่งที่เราทำวันนี้เป็นสิ่งที่คืนให้กับสังคม ดังคำที่ว่า สุขใจผู้ให้ ประโยชน์ยิ่งใหญ่สำหรับผู้รับนะครับในทางแนวปฏิบัติของผมและครอบครัว เรามีสโลแกนอยู่ว่า ชีวิตคนเรามันสั้นนัก ตอนที่มีชีวิตอยู่ นะครับสิ่งอะไรที่เราทำให้กับสังคมเป็นสิ่งที่ดีๆงามๆก็ควรจะทำ เพราะตายไปแล้วก็ไม่ทำ เงินทองเป็นของนอกกายเอาติดตัวไปไม่ได้ นอกจากความดีเท่านั้นที่เราเอาติดตัวไปนะครับ ผม มีความรู้สึกประทับใจกับท่านผอ.โรงพยาบาลอุ้มผางเป็นมากนะครับท่านมาอยู่ที่นี่สามสิบกว่าปีหน่อยๆนะครับท่านสละเวลาของท่าน สละความรู้ความสามารถของท่านมาพัฒนาโรงพยาบาลอุ้มผางเพื่อดูแลชาวบ้านซึ่งอยู่ห่างไกลความเจริญนะครับ บางคนเนี่ยอยู่ไกลถึงขอบ ชายแดนนะครับท่านได้เสียทุ่มเทความรู้ของท่านเวลาของท่านนะครับ เป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญนะครับว่าหมอท่านหนึ่งมาทำอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นที่ห่างไกลความเจริญนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นความความดีความงามนะครับที่ท่านทำคืนให้กับสังคมนะครับเราทุกคนที่เป็นคนไทยเราควรจะทำอะไรคืนให้กับแผ่นดินของเรานะครับเพื่อให้ทุกคนมีความเทียบเท่าเสมอกันนะครับ ผมรู้สึกขอบคุณท่านผอ.โรงพยาบาล ที่อุ้มผางนะครับแล้วก็ ต้องขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับที่ท่านเคารพนับถือนะครับว่าบุญกุศลเราได้ร่วมทำครั้งนี้นะครับขอให้ทุกท่านได้รับบุญกุศลครั้งนี้นะครับและก็ได้ร่วมกันโมทนาสาธุในบุญกุศลครั้งนี้ด้วยครับขอบพระคุณครับ นั่งตามโต๊ะที่อยู่ที่ดูแลเหมือนเดิม
ท่าน
ถาวรนะครับคอนเทนเนอร์จำกัดโดยท่านขอขอบคุณไว้ณที่นี้อีกครั้งครับขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านนายอำเภอสวัสดีครับท่านผอ.โรงพยาบาล อุ้มผางนะครับ ผมในสมานคุณากรไพบูลย์สิรินะครับผมคุยกับท่านผอ.โรงพยาบาลนะครับ เนื่องจากว่าผมเคยเอาอุปกรณ์การแพทย์มาให้กับที่โรงพยาบาลอุ้มผางลูกสาวผมเนี่ยคุณพันศรีคุณากรไพบูลย์สิริ ก็เป็น ผู้จัดการของมูลที่รามาแล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยผมไปดูโทรทัศน์เป็นช่วงข่าวแล้วก็เห็นว่าอำเภออุ้มผางนี่มีภัยพิบัติท่านผอ.โรงพยาบาล แล้วก็มีคุยกับท่านนายอำเภอที่อุปโภคบริโภคสิ่งที่เราเอามาเนี่ยเป็นความต้องการนะครับ ดังนั้นเรามี เส้นหมี่นะครับอีกสองกล่องใหญ่ผมมีเพื่อนนะครับเป็นโรงงานทำฉลักทองเนี่ยพอเห็นผมมาทำบุญเนี่ยซอสนะครับแล้วก็ซีอิ๊วมาให้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ คือคุณชัยรัตน์กับคุณมริวันนะครับ ท่านมาเห็นภาพแล้วท่านก็มอบให้กับทางโรงพยาบาลหนึ่งแสนบาทนะครับ คุณนิตยาสุขถนนนะครับขอมอบให้กับโรงพยาบาลห้าหมื่นบาท
ต่อนะครับราษฎรผู้มารับของนะครับก็กระจายให้กับ
ชาวบ้านทุกคนนะครับก็ได้รับสิ่งที่เรานำมามอบให้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเดี๋ยวดังกลับไปเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับก็ตามนะครับสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำเนี่ยคือความที่มีความกตัญญู ความกตัญญูในที่นี้กตัญญูต่อพ่อแม่ กตัญญูต่อผู้มีบุญคุณเรา สิ่งที่ต้องกตัญญูมากที่สุดก็คือกตัญญูของประเทศชาติที่เรามายืนตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้ทำอยู่ตรงนี้คือประเทศชาติของเราเรามีต้องความกตัญญูต่อประเทศชาติเราที่เราประเทศชาติเราให้เรามีโอกาส มาอยู่ตอนนี้วันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ผมขอขอบคุณ ท่านผอ.โรงเรียนโรงพยาบาลนะครับท่านนายอำเภอนะครับและส่วนราชการทุกท่านนะครับที่ทำให้มีวันนี้เกิดขึ้นนะครับขอบคุณครับครับผม เอาเอาในส่วนนี้ก่อนเพราะมีคนที่เอาของ
สวัสดีครับวันนี้ผมนายพัชรพลมั่นปานนะครับในอำเภออุ้มผางพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนในเขตอำเภออุ้มผางที่ได้รับผลกระทบ นะครับกับเหตุอุทกภัยภัยพิบัติในพื้นที่นะครับแล้วก็ผู้ที่ ด้อยโอกาสนะครับผู้ยากไร้เนี่ยได้มารับสิ่งของจากท่านสมานนะครับพร้อมคณะต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้แทนประชาชนพี่น้องชาวอำเภออุ้มผางไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ
ก็กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับที่มา มอบของให้ชาวบ้านในวันนี้นะครับ ผมเองมีความรู้สึกยินดีมากแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้มีการจัดงานมอบของวันนี้มาชาวบ้านอุ้มผางเราก็ นอกจากประสบภัยโควิดแล้วนะครับซึ่งก็มีชาวบ้านที่ ขาดสิ่งของที่ต้องใช้เยอะมากแล้วก็ยังมีน้ำท่วมนะครับเจ้าที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นการได้รับของใช้ที่เป็นประโยชน์ตรงนี้ครับก็จะตรงกับความต้องการของชาวบ้านในขณะนี้พอดีครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณท่าน คุณสมานแล้วคุณเพียรเพ็ญนะคะที่มาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมอุ้มผางแล้วก็โรงพยาบาลอุ้มผางนะคะขอให้สิ่งที่ท่านมามอบให้โรงพยาบาลอุ้มผางแล้วชาวอุ้มผางนะคะได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ
ขอบคุณนะคะที่มามอบของให้ชาวอำเภออุ้มผางที่ประสบอุทกภัยนะคะ พวกเราก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดีใจมากค่ะ